ญามาเข้ามาข้างในดีกว่าลูกมาอยู่ด้วยกันนะคะ Elsa said, if you do live at this time, Daddy, then I can make star party. <laughs> Thank you very much, Elsa.
ทำไมอ่ะ
I think next time we should do like a appointment, something like that. So we message you first, then you will prepare
จริงเหรอเธอจะลืมอ่ะสิ
for a live session. <laughs> I just kidding, okay?
You will forgot.
<laughs> I just kidding. ทำของเด็กมาขายหน่อยค่ะอยากได้หมายถึงว่าเสื้อเหรอ
หมายถึงเสื้อไซส์เด็กนี่เหรอคะ ทำมาแล้วก็คือเราไม่คิดว่าใครจะเอาเสื้อแบบที่มันเป็นชื่อลูกเราไปใส่ให้ลูกตัวเอง
ใคร นั่นน่ะสิ
อุ้ย
อุ้ย เจ็บไหมอัญญา
อันนี้เล่นอีกไหมอ่ะ อีกอ่ะนั่งอย่างนี้เล่นด้วย นั่ง อ่ะ เห็นเล่นเลย ง่วงแล้วมั้งกินหนึ่งเน้นไหมคะ
<laughs>
ไอวาเอาเน้นไหมคะ
เอาเน้นไหมลูก
กินเน้นดีกว่า ปกติลงมานะคะต้องกินหนึ่งเน้นก่อนหนึ่งรอบ อ่ะเดี๋ยววิไปเอาให้
เย้กินเน้นไหม เอาไหมคะ โอ้โหไอวาก็ ไม่ใช่เล่นๆนะเดี๋ยวนี้ดู
มันทำไมหน้ามันเหมือนคุณตำรวจ
เป็นไงพี่นุชพาช่างไปไอ้นี่แล้วใช่ปะเขาขึ้นไปดูยัง แล้วใช้ได้ยังเนี่ย
ขวดนมอยู่ไหน ยังไม่รู้ มันจะใช้ได้ไหม
วันนี้พ่อไม่ได้ไปฟิตเนสแน่ๆใช่นี่ไม่ได้ไปอุ้ยระวังระวังระวังไม่เอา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  กลัวกลัวกลัว ไปไปไปถอยก่อน เจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บนะ เจ็บนะคะ
ปืนอะไรวะ ก่อนจากนั้นนะ8 โมงค่ะ
คนไหน
อาบน้ำไปวางเสร็จแล้วคนนี้มันตื่นเลย ไอวาตื่นตั้งแต่ที่เราออกจากบ้านอะ
สองสาวคนสวยขอกำลังใจให้ชาวเชียงรายที่ประสบภัยน้ำท่วมหน่อย
น่าสงสาร่มากเลยอ่ะไม่รู้จะช่วยยังไงเลยอ่ะ
ใช ช่วยไงก็ บริจาคไปจริงๆบ้านเราก็ไอ้นี่นะ
ช่วยสวดมนต์ภาวนาเฮ้ย
ปกติเวลาเอ้ยหนูเรียน เหรอ
มาไอเรื่องบริจาคหรืออะไรเงี้ยมันทำเป็นเรื่องแบบปกติโดยที่มันไม่ต้องเอามา นึกออกไหม
เออ
เอาว่าคนไทยทุกคนก็ทำแหละช่วยอะไรได้ก็ช่วยอะไรเงี้ย